ราดน้ำยำอีกหนึ่งทุกคน อืม เลยหมูยอหอมมาก และเนื้อแน่นมาก หมูทอด นี่คือสามชั้นทอดทุกคน อืมหอมมาก สีสวยมาก อืม
ปกติกินไข่แดงเค็มมันชอบติดฟัน
แต่ไม่ติดฟันนะ นี่อร่อยวะอุ้ยทุกคนน่ากินมาก ครับ ไม่คาวเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยอันนี้งงมาก
เอ่อสี่โมงห้าโมงครึ่งหนึ่งทุ่มแล้วก็สองทุ่มครึ่งค่ะ
เอาห้าโมงครึ่งครับผม
ลูกค้ากี่ท่านคะสองท่านนะคะจำนวนคนมาจริงบวกลบได้ไม่เกินหนึ่งท่านนะคะลูกค้ากลับมา standby ก่อนถึงเวลารอบประมาณสิบนาทีนะคะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ได้เลยครับครับ ทุกคนนี่เราจองแล้วนะ After Yum นะจองรอบห้าโมงครึ่งนะทุกคน Hello สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CS MOS Channel เย้ ก็เมื่อกี้หลังจากที่ดูไปจองคิวมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาโรงแรมนะทุกคน แล้วก็มา Chocolate Hour ของโรงแรมนะ ก็คือเราอะนอนอยู่ที่โรงแรมโมเวนพีคพัทยานะทุกคน แล้วเขาเนี่ยมี Chocolate Hour ก็คือแบบบุฟเฟ่ช็อกโกแลตเนี้ย เราก็เลยกลับมากินก่อน แล้วก็ไปจองคิวที่ร้าน After Yum ไว้นะ ก็คือกินสองคนนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ไปกินช็อกโกแลตมาด้วย จะไม่ได้สั่งจุใจขนาดนั้น แต่ว่าเอาเมนูที่อยากกินนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านฮะ After Yum ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะทุกคนยำมาแล้วนะ เราสั่งเป็นสองยำกุ้งแก้วหนึ่งแล้วก็หมูทอด นี่คือสามชั้นทอดทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอืมหอมมาก คือเอาจริงๆอันโคตรใหญ่อะดูดิ อันโคตรใหญ่เลย นี่ก็คือเยอะมากอ่ะดูดิ โห และนี่อีกทุกคนดูดิหมูชิ้นหนามาก ยำคอหมูทอดไม่ปลาร้าแต่ว่ายำหมูยอไข่แดงเค็มปลาร้า เรามาชิมกันเลยดีกว่าทุกคน ลองชิมน้ำยำกันดีกว่าทุกคน เปรี้ยวๆนัวๆมันจะหอมมะนาวอะทุกคนหอมมากอุ้ยอร่อยมาก เออดีว่ะดีว่ะ
หมูยอใหญ่มากเลยอะ
หมูยอโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิ อืมราดน้ำยำอีกหนึ่งทุกคน อืม อื เลยหมูยอหอมมากและเนื้อแน่นมากคือรู้เลยว่าเป็นหมูยอที่แบบหมูยอจริงๆ
หมูยอจริงๆ
คือมันไม่แป้งอ่ะเข้าใจไหมเนี่ย มันจะไม่เผ็ดมากนะจะเผ็ดกลางๆ
เออเราไม่ได้สั่งเขียนเผ็ดน้อยอะไรสักอย่างเลยนะ
คือ เออก็คือรส original เลย มาต่อกันที่นี้ทุกคนยำคอหมูทอดอันนี้แบบไม่ปลาร้านะลองชิมน้ำแบบไม่ปลาร้า เฮ้ยชอบว่ะ ไม่ปลาร้าก็อร่อยทุกคนชิ้นคือแบบ โอ้โหทุกคนดูชิ้นดิ อือหือชิ้นโคตรใหญ่ อืม หมูทอดกรอบๆหอมๆทอดมาหอมมากแล้วก็น้ำยำแบบนัวๆมา อืมเอาจริงดีเลยนะนี่คือ After Yum ครั้งแรก มาลองกินไข่แดงเค็มกันทุกคนดูดิ สีสวยมากอืม ไข่แดงเค็มอร่อย
มันติดฟันไหมปกติกินไข่แดงเค็มมันชอบติดฟัน
ไม่ติดมากมันๆไม่เค็มมากด้วยเหนียวเหนียวแต่ไม่ติดฟันนะ เฮ้ยอร่อยว่ะ หมูสามชั้นทอดกระเทียม ว้าวชิ้นโคตรหนาเลยอ่ะดูดิอ่ะทุกคนดูด้านข้างดิเนี่ยนี่คือด้านข้างนะมาลองชิมกัน คือมันกรอบมากคือมันกรอบจนแบบได้ยินเสียงเคี้ยวแบบงึบงึบงึบคือบอกเลยนะถ้าเอาไมค์มาแล้วติดไมค์นะทุกคนได้ยินเสียงกรอบแน่นอน กระเทียมครับทุกคน อืมกระเทียมหอม ทุกคนเรามาต่อกันที่กุ้งแก้ว
เขาวางมาให้ดีๆจะยกขึ้นมาทำไมอ่ะ เอาอีกแล้วมันซ้ำรอยอีกแล้วทุกคน
กลับมาสู่โหมดปกติ นี่ไม่เห็นท่ามันเมื่อกี้ท่าขับคืออย่างนี้เลย ท่าขับรถ อุ้ยทุกคนน่ากินมาก พร้อมกับเอาเข้าปากแล้วทุกคนหนึ่งสองสาม หวานมากกุ้งมันเด้งแล้วก็หวานมากคือนี่ถ้าน้ำจิ้มหกอันนี้แล้วไม่ได้กินนี่เสียดายเนี่ยน้ำจิ้มอันนี้ ลองน้ำจิ้มนี้ดีไหม ลองอีกตัวเฮ้ยอยากนับอ่ะอยากนับว่ามันมีกี่ตัว สิบสามตัว อร่อยมากไม่คาวเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยอันนี้งงมาก น้ำจิ้มเนี้ยอร่อยมาก จะไม่ยกแบบเมื่อกี้ละทุกคนนี่คือเมนูที่ทุกคนต้องสั่งคนที่ชอบกินกุ้งสดอ่ะกุ้งแก้วอร่อยมากสองเก้าเก้าเฮ้ยใช่ไหมวะ
สาม
สามสามสองหนึ่งเออ
สองหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรานั่งกินไปใช่ไหมเขาจะให้นั่งกินประมาณชั่วโมงกว่าๆนะทุกคนถ้าเรามาเขาก็จะจำกัดเวลาอีกเนาะเพื่อให้แบบลูกค้าคนอื่นอย่างเงี้ยก็โอเคนะทุกคนแล้วก็วันนี้ที่เรามาคนก็ไม่เยอะด้วยทุกคนเดี๋ยวไปกินก่อนนะฮะ ทุกคนถ้าใครกินไม่หมดแล้วจะเอากลับบ้านเนี่ยทางร้านเขาก็มีกล่องให้นะกล่องละสิบบาทนะโดยการที่เราอ่ะ เก็บเอง
รับบทเป็นคนขายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่วันนี้ใครจะเอายำอะไรบอกได้นะครับผมวันนี้ก็รับบทเป็นคนขาย
หกไหม อย่านะ
มันจะไม่มีการหกอีกตลอดกาล เย้ทุกคนกินเสร็จแล้วคือตอนนี้เนี่ยต้องเอากล้องมือถือขึ้นมาอัดก่อนนะเพราะว่ากล้องถ่ายอ่ะแบตหมดซึ่งตอนนี้กินอิ่มแล้วเย้คืออิ่มอร่อยคุ้มค่ามากอีกุ้งแก้วคืออร่อยที่สุดเลยอะคือแบบชอบมากก็ลองมาดูนะทุกคนใครยังไม่เคยกิน After Yum นะแต่ก็คิดว่าอาจจะเคยกินกันหมดแล้วแหละทุกคนใครจะมากินเนี่ยก็ลองดูรอบไว้ด้วยนะที่เรามากินเนี่ยก็คือรอบห้าโมงครึ่งนะเขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะก็คือถ้าใครมาห้าโมงครึ่งเนี่ยก็จะได้กินรอบห้าโมงครึ่งถึงประมาณหกโมงครึ่งเนาะแล้วก็รอบต่อไปก็คือหนึ่งทุ่มเนาะคือถ้าสมมติว่าใครมาก้ำๆกึ่งๆอ่ะเขาก็จะปัดไปอยู่รอบต่อไปเนาะถ้าสมมติว่าใครมาประมาณแบบหกโมงยี่สิบอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ไปอยู่รอบทุ่มเลยนะเราก็ต้องรอแล้วก็ดูเวลาดีๆนะทุกคนโอเคนะทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปก่อนนะคุ้มอร่อยมากไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย คือคือคือเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันไหลไหลลงมาหมดเลย
ก็เรามีอินเสิร์ตแล้วไงเราจะยกขึ้นมาทำไม
สวยจัง